กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้กลับมาอยู่กับเกม เรียกข้าว่าท่านอ๋องเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้นะเพื่อนๆผมจะมาแนะนำ ผู้เล่นใหม่นะครับผู้เล่นใหม่เท่านั้นนะครับผม ว่าควรจะดำเนินเรื่องประมาณไหนนะครับผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับลองผิดลองถูกนะครับลองมาดู คลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับแนวทางของผมเท่านั้นนะ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกไปนะครับอย่างที่ผมเคยลองผิดลองถูกกันมาก่อนแล้วนะครับ ก็ เอางี้เดี๋ยวไปเรื่องทหารก่อนละกันเพื่อนๆ ทหารเพื่อนๆพลทหารนะครับเราควรจะเลือกปั้น ตัวประมาณไหนดีนะครับ ที่แน่ๆเลยเพื่อนๆตัวที่ไม่ควรจะเลือกมาปั้นนะครับสำหรับไม่ได้เป็นสายเติมนะครับก็คือเป็นแก๊งลุงของเรานั่นเองพวก จื๋ยหวินหลิวหยงเจิง ฝานหลีเหวยอะไรพวกเนี้ยครับแก๊งลุงตามรูปนี้เลยนะครับเฉาจางเหิงโอหยางซิว ซูซื่อ ตงฟางซัวซูฉินนะครับ เราไม่ควรจะมาปั้นเลยนะครับ เพราะว่าอะไรเพื่อนๆมันไม่ได้เด่นยุทธขนาดนั้นนะครับแล้วก็มันจะเด่นพวก ปกครองปัญญาเสน่ห์ใช่ไหมครับซึ่งตัวพวกปกครองปัญญาเสน่ห์เนี่ยเพื่อนๆเราสามารถเลือกปั้นหรือเอาคัมภีร์ไปลงกับพวกตัวเก่งๆของเราได้นะครับซึ่งภายหลังเนี่ยมันจะมาเยอะอยู่นะครับจนเราเลือกใช้ไม่หมดแน่นอน นะครับ เนี่ยพวกเนี่ยอย่างพวกโซนี่ก็ไม่ควรจะปั้นนะครับเผยกงไม่ควรจะปั้นนะแล้วก็จะมีพวกยุทธ ผสมกับพวกปกครองนะครับพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่พอมียุทธอยู่บ้างละกันพวกเฉิงโฉเกิงเหยา เจอสวีเนี่ยนะครับ ผมในช่วงแรกนะครับผมก็ไม่แนะนำให้ปั้นเหมือนกันนะครับอย่างตอนแรกเนี่ยผมก็ไปลงกับพวกเฉิงโฉเยอะเหมือนกันนะครับเกิงเหยาพวกเนี่ยผมลงเยอะอยู่ซึ่งตรงเนี้ยครับเราสามารถเอาไปลงจุดอื่นจะคุ้มค่ากว่านะครับผมก็เลยจับขังให้หมดเลย นะครับดังนั้น พลทหารที่ควรจะปั้นนะครับ ก็จะมีแก๊งวงแสงทั้งหมดที่เราควรจะปั้นนะครับแล้วก็ ตัว VIP พวกพี่แผนทอมมี่ประมาณนี้นะครับสำหรับสายเติมเราก็เลือกปั้นได้นะครับแล้วก็หลักๆเลยในการปั้นปัญญาคือคนโท นะครับยกตัวอย่างคนโทนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับเราควรจะปั้นทหารให้มันตรงสายนะเพื่อนๆเช่นคนโทเนี่ยคือปัญญากับปกครองใช่ไหมครับเราก็ควรจะลงที่ปัญญากับปกครองเยอะๆนี่ยกตัวอย่างคนโทของผมนะ สังเกตดูดีๆนะยุทธ3ดาวเนี่ยผมอัพถึงแค่เลเวล51เองแต่ปัญญา5ดาวผมอัพถึงเลเวล300กว่าเลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยครับ ตัวคนโทเนี่ยผมจะไม่ลงปกครองเยอะสังเกตว่าเลเวลปกครองผมจะมีแค่เลเวล7กับเลเวล6เท่านั้น นะครับ ตัวปกครองผมจะนำไปลงกับ ตัวพวกจงเสียน ประมาณนี้นะเพื่อนๆจงเสียนแล้วก็พวก แก๊งกังฉินนะครับพวกเหลียงอิงผมก็ไปลงปกครองซะเยอะอยู่เหมือนกัน นะครับ ส่วนแก๊งยุทธแก๊งผู้หญิงของเรานะครับก็เน้นยุทธอย่างเดียวไปเลยเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะแล้วมันดีมากด้วยบอกตรงๆนะครับเพราะว่าดูสังเกตดูดีๆนะที่เลเวลนะ เลเวลของแก๊งยุทธผมนะหลี่ฮวาผมปั้นถึง500แล้ว ฮัวมูหลานก็400มู่กุ้ยอิง400นะครับมณีจันทาอยู่ที่400นะ แต่ถ้าไปเทียบกับแก๊ง อื่นๆนะครับผมยังไม่มีตัวปั้นถึง500เลยนะครับดังนั้นผมเลือกให้ความสำคัญกับ แก๊งยุทธของเรามากที่สุดนะครับแล้วตัวแรกๆที่มาตอนแรกๆที่เรายังพอเล่นได้นะครับผมก็เลือกเล่นเป็นเซียวเจี้ยน เซียวเจี้ยนก็ถือว่าดีในท้ายเกมนะครับ เพราะอะไรเพราะว่ามันเด่นยุทธอยู่เหมือนกัน นะครับตัวเนี่ยมันเด่นยุทธอยู่ที่6ดาว ด้วยกันเลยนะเพื่อนๆ ถือว่าก็ยังดีอยู่ นะครับแล้วก็เฉินจิ้งหนานของเราก็7ดาวเน้นที่ยุทธนะครับเริ่มต้นที่7ดาวผมก็ยังพอปั้นเขาเรียกว่าพอเอามาเล่นได้นะครับกันเจียงเก้าเจี้ยนหลีหลีกวางพวกเนี้ยผมก็เอามาเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆพอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าพลังยุทธของเรานั้นน่ะสำคัญที่สุดต่อมาก็จะเป็นปัญญาแล้วก็เสน่ห์ จนมาถึงปกครอง ทำไมผมถึงเลือกให้เสน่ห์สำคัญกว่าปกครองเพราะว่า ปกครองเนี่ยมันจะได้ธัญพืชมานะครับแต่ว่าแก๊งวงแสงที่เรามาในตอนเริ่มต้นเลยนะเพื่อนๆ จะเป็นในส่วนของแก๊งกังฉิน กังฉินเนี่ยเราอ่ะจะได้มาง่ายที่สุดนะครับ แล้วเราก็สามารถอัพขึ้นมาเนี่ยตัวจงเสียนเนี่ยครับมันเด่นปกครองอยู่แล้วด้วยนะครับเราก็สามารถเอาแก๊งปกครองเนี่ย คือเราเล่นไปตามเนื้อเรื่องเลยนะครับปกครองเนี่ยธัญพืชของเราอ่ะจะแทบมีไม่จำกัดอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับเสน่ห์คือเราจะได้ทหาร แล้วทหารมันจะไปส่งผลถึงการเล่นด่านของเราถ้าด่านเรายิ่งเยอะ เราก็เหมือนจะว่าเราคุมเซิร์ฟเวอร์นั้นอยู่นะครับถ้าด่านใครเยอะสุดนะเพื่อนๆต่อมาพวกหูเสยเหยียน นี่นะเพื่อนๆที่มันเด่นปัญญานะครับ ทำไมผมถึงยังไม่ขัง <laughs> ต้องพูดอย่างนี้นะ ซึ่งมันยุทธแค่1ดาวนะครับ แต่ว่ามันเด่นไปที่ปัญญาซะเยอะ 5 ดาว 6 ดาว 7 ดาว 8 ดาว 9 ดาวนะครับทำไมผมถึงยังไม่ขัง ซึ่งจริงๆเนี่ยผมควรจะขังนะครับ <laughs> เอาจริงหูเนี่ยก็ควรจะขังนะ แต่สำหรับผมเนี่ยตอนแรกผมเผลออัพมาแล้วแหละ อัพมาแล้วแหละ แล้วผมก็เลือกที่มันให้มันอัพตรงสายโดยการไปอัพปัญญาเยอะ นะครับ ซึ่ง 400 กว่าเนี่ยเรายังขังทันนะเพื่อนๆ เอาจริงก็ผมแนะนำว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะมาปั้นหูนะครับ เอาปัญญาไปลงคนโทดีกว่า นะครับ แล้วก็เอาแต้มยุทธของเราไปลงเซียวเจี้ยน เฉินจิ้งหนาน กันเจียง พวกเนี้ยยังจะคุ้มค่ากว่า นะครับ ต่อมาเพื่อนๆ จางถึงหวีนะ ผมก็ควรจะขังเช่นเดียวกันนะครับ คือตัวละครเนี่ย มันเป็นแก๊งเริ่มหนุ่มแล้วแหละ ไม่ใช่แก๊งลุงนะ แก๊งเริ่มหนุ่มขึ้นมาหน่อย แต่ก็ ควรจะขังเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ พวกหูสวยเหยียนจางถึงอีก็ควรจะขังนะครับ ผมควรจะเอาจิงเขอออกมาแทนเสียมากกว่านะครับ เพราะว่าจิงเขอเขาเด่นยุทธนะเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าจิงเขอผมเนี่ย พอดีว่าตัวละครมันเพิ่งได้มาทีหลังนะครับ ผมก็เลยจับขังไว้เสียก่อน เพราะว่าผมจะเอาแต้มยุทธไปลงกับแก๊งผู้หญิงแทนนะครับ ในตอนเริ่มต้นนะเพื่อนๆ ก็ทหารเนี่ยควรจะเลือกประมาณนี้นะครับ อย่าไปหลงกลเกมนะ ในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ เพราะว่าในตอนเริ่มต้นเนี่ยเรายังไม่รู้อะไรหรอก สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ย้ำนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ มันจะมีพวกแก๊งลุงออกมาเยอะ นะครับ เราก็โอเค เราเลือกปั้นให้มันตรงสายเนี่ยถูกทางแล้วนะครับ แต่ว่า เราก็ไม่ควรจะไปปั้นมันเยอะนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องจับขังอยู่ดี เราจะเอามาเล่นแทบน้อยจริงๆนะครับ แต่ว่าทำไมถึงต้องเอาตัวยุทธนะครับ เพราะว่าตัวยุทธเนี่ยมันจะส่งผลถึงหลายๆกิจกรรมนะครับ ที่จะต้องใช้พลังยุทธ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทำไมถึงต้องใช้แต้มยุทธนะครับ มันจะมีวิธีการคำนวณ พลังโจมตีอยู่ไม่ว่าจะตีแกวด้าน ตีผีดันเจียนต่างๆนะครับ ผมก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับ วิธีการคำนวณมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ด้านบนแล้วกันเพื่อนๆ ต่อมาเพื่อนๆต่อมาจะเป็นกิจกรรมหลักเนี่ยเราก็ทำตามกิจกรรมไปเลยนะครับ พยายาม เอาเขาเรียกว่าอะไรติดอันดับบ่อยๆนะครับ เราจะได้ของรางวัลแล้วก็ เขาเรียกว่าอยู่ในท็อป 10 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วส่วนกิจกรรม9โมงล่ะเพื่อนๆกิจกรรมโบนัสนะครับกิจกรรม9โมงนะครับเพื่อนๆสามารถดองของได้นะ เนี่ยยกตัวอย่างกิจกรรมอุดมสมบูรณ์แล้วกันกิจกรรมสิ้นสุดลงแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดกิจไหนเพื่อนๆไม่ได้เติมนะ เราก็สามารถเก็บของ มาได้ยกตัวอย่างกิจกรรมนี้จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ามาดูที่ คลังของผม คลังของผมตอนนี้เพื่อนๆมีไอจอบทองแดง30จอบเหล็ก33จอบเงิน13จอบทองอยู่8นะครับตรงเนี้ยเราสามารถเก็บมันได้นะพอเก็บเสร็จแล้วกิจกรรมอุดมสมบูรณ์มาใหม่ใช่ไหมครับเราค่อยอัดทั้งของใหม่ของเก่ารวมกันนะครับคะแนนมันจะโดด อย่างแรงนะต้องใช้คำว่าอย่างแรงเลยนะครับ นี่แทบไม่ต้อง เขาเรียกว่าดองของได้แล้วกันกิจกรรมสำหรับกิจกรรม9โมงนะครับหรือกิจกรรมรองของเรานั่นเองนะครับ ต่อมาส่วนเรื่องโฉมงามแล้วกันเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะเลือกขังเข้าตำหนักเย็นอย่างไรก็ ผมแนะนำเป็นเพื่อนๆจะต้องการขังพลทหารตัวไหนเพื่อนๆก็เลือกขัง โฉมงามคนนั้นๆไปละกันจะได้ง่ายนะ เพราะว่าโฉมงามเนี่ยเพื่อนๆมันจะส่งผลให้ทักษะกับพลทหารนั้นๆด้วยนี่ดูอย่างนี้บัฟโฉมงามนะครับ บัฟโฉมงามตอนนี้ ผมมีบวกนะครับบวกให้เซียวเจียนเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย12เลยนะ ถือว่าก็เป็นผลพลอยได้แล้วกันนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีจังหวะสุ่มโฉมงามของเราเรื่อยๆทำให้ได้ EXP มา EXP ตรงเนี้ยเราสามารถไปเพิ่มบัฟให้กับตัวโฉมงามของเราได้ด้วยเนี่ยครับ skill โฉมงาม เพิ่มเยอะนะเพื่อนๆดูดีๆนะ ยกตัวอย่างพลังยุทธละกันผมได้ skill โฉมงาม buff จากโฉมงามนะเท่าไหร่หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 3.9M เลยนะครับถือว่าก็ มันเขาเรียกว่าอะไรในช่วงต้นเกมเนี่ยมันก็มีประโยชน์อยู่นะครับเพราะว่าเราจะได้สู้เขาเรียกว่าสู้กับคนในเซิร์ฟเวอร์ได้ก่อนนะครับถ้าเราสู้กับคนในเซิร์ฟเวอร์ชนะแล้วใช่ไหมครับสำนักเราได้ของจาก เซิร์ฟเวอร์เราแล้วเยอะเราก็สามารถไปสู้ข้ามเซิร์ฟได้สบายนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ประมาณนี้นะครับ มีอะไรอีกไหมที่จะแนะนำผู้เล่นใหม่ดีอันนี้คือมาแนะนำผู้เล่นใหม่โดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่า ผมเล่นมาแล้วที่900กว่าวันนะเพื่อนๆเยอะอยู่เหมือนกันนะครับมีการลองผิดลองถูกหลากหลายวิธีเลยนะครับก็ เสียเวลาไปเยอะอยู่นะครับเช่นยกตัวอย่างผม ไปอัพพวกเฉิงโฉเนี่ยผมอัพเยอะมากนะ ผมเสียทักษะตรงเนี้ยคัมภีร์ไปเกือบหลายร้อยเล่มเลยนะเพื่อนๆเพื่อไปอัพตัวที่ผมขังไปอยู่ดีซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้เอามาใช้งานแบบอย่างที่สมควรนะ แต่ถามว่าขังได้ไหมขังได้นะ ถ้าเพื่อนๆอัพมาแล้วขังเนี่ย บอกก่อนว่า คะแนนเขาเรียกว่าอะไรอะค่าปัญญาค่าปกครองค่าเสน่ห์เนี่ยยังอยู่ที่ตัวเรานะครับยังส่งผลต่อการเก็บภาษีของเรา ก็คือยังอยู่เหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่เราจะไม่ได้ใช้เลยแล้วเราจะเลือกอัพทำไมเราก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า คือค่ายุทธนะครับค่ายุทธจะไว้ใช้ในตอนตีเท่านั้น นะครับซึ่งทหารเราโดนขังอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ตีแน่นอนแล้วนะครับอีกจุดหนึ่งคือการเล่นศาลของเรานะครับซึ่งถ้าเราเอาคัมภีร์พวกเนี้ยไปลงทหารที่เราเลือกใช้งานอยู่ เราก็จะได้ใช้ค่าทักษะของเขาเนี่ยอย่างทักษะรวม 2,000 เนี่ยเราก็จะไปเปรียบเทียบในตอนตีศาลได้ด้วยนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรใช้ประโยชน์ของทักษะคัมภีร์ได้อย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องเสียดายภายหลังนะครับอย่างตอนเนี้ยอย่างหูเนี่ย400ทักษะ400ผมก็ยังลังเลอยู่นะว่าจะขังดีหรือเปล่านะครับซึ่ง ถ้าผมไม่ขังเนี่ยทักษะมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแน่นอนล่ะเพราะว่าอะไรเพื่อนๆเพราะว่ามันจะมีไอเทม ที่เกิดจากการสุ่ม เดี๋ยวยกตัวอย่างก่อนละกันนะครับมันจะมีไอเทมสุ่มตำราขึ้นมานะครับเช่นตัวนี้ละกันนี่ สุ่ม EXP ตำราขึ้นมานะครับถ้าเกิดเรากดสุ่มไปเนี่ย700กว่าเล่มนะครับมันก็ สักเล่มนึงเนี่ยมันจะต้องตกตัวที่เราไม่เลือกเล่นอย่างมันไปเข้าตัวหูเสยเหยียดเนี่ย ผมก็ต้องเอาค่าทักษะเนี่ยมาอัพพวกนี้ไป นะครับมาอัพพวกยุทธเยศหรือว่าปัญญาต่างๆนะครับซึ่งตรงเนี้ย จากถ้าเกิดเราขังเนี่ยครับ เราสามารถเอาค่าตรงเนี้ย ไปลงกับทหารตัวอื่นได้เพราะมันจะสุ่มโอกาสสุ่มเข้าทหารตัวอื่นได้เหมือนกัน นะครับตรงเนี้ยเราก็ได้ใช้ในส่วนของการสุ่ม EXP ได้คุ้มค่าที่สุด อีกจุดหนึ่งเพื่อนๆอันนี้สำคัญเลยนะครับในตอนเริ่มต้นนะครับในส่วนของที่ปรึกษาเพื่อนๆนี่ ที่ปรึกษานะครับมันจะมี การบวกนะครับถ้าเกิดเราเลือกข้อที่1มันจะเป็นในส่วนของการบวกเหรียญบวก เขาเรียกว่าบวกเหรียญบวกทหารบวกธัญพืชนะครับซึ่งดูอย่างข้างบนตรงนี้ผมนะตอนนี้ในคลังผมมีเหรียญเกือบ 400B นะเพื่อนๆเยอะมากนะแทบไม่ได้ใช้เลย ทหารอยู่ที่ 600B นะครับธัญพืชอยู่ที่ 2,700 กว่า B นะครับ ซึ่งตอนเนี้ยเราอะแทบไม่ได้ใช้มันหรอกนะครับเราก็มีโอกาสได้ใช้นิดหน่อยนะครับแต่สังเกตดูดีนะทำไมผมถึงเลือกว่า เขาเรียกว่า เสน่ห์ของเราจะเด่นกว่าปกครอง ควรจะเด่นกว่าปกครองนะครับ เพราะว่าดูอย่าง เขาเรียกว่าอะไรดูอย่างเสบียงที่ผมเก็บมาได้นะครับ ทหารเทียบกับธัญพืชนะครับ ทหารผมอาจจะน้อยกว่าเสบียงเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้เสบียงผมล้นแล้วไม่รู้จะไปทำอะไรดี นะครับ ก็ผมถึงเลือกเล่นว่าควรจะอัพทหาร มาเลยนำเลยก็ดีนะครับอัพเขาเรียกว่าอัพเสน่ห์มาเลยก็ดีนะครับ เพราะว่าในตอนท้ายเกมเนี่ยทหารสำคัญกว่าเสบียงนะครับผม แล้วก็ในส่วนของว่าราชการเนี่ยครับเพื่อนๆอัดไปเลย ผลงานอย่างเดียวนะครับ ย้ำนะว่าควรจะเลือกผลงานอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าการอัพผลงานเนี่ยมันเล่นได้ทั้งเมืองหลวง หรือว่าการเตะฮั่นหลินต่างๆนะครับ มันส่งผลหลายอย่างนะครับ แล้วก็รวมถึงการคารวะได้ตำลึงเยอะกว่า ตำแหน่งที่ต่ำกว่าด้วยนะครับ มันจะ ส่งผลหลายอย่างนะครับทำให้การเล่นของเราลื่นไหล นะครับ แล้วก็สามารถปรับปรุงหรือประยุกต์ไปใช้ในกิจกรรมหลักๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาแนะนำเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่า ในส่วนของผู้เล่นเก่าหรือเทคนิคต่างๆ ที่ผมเคยคำนวณไว้นะครับ สามารถไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ เพราะว่าผมเคยมี การทำทดลองต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขัง หรือการวิธีการเพิ่มผีดันเจียน ผมเคยมีคำนวณไว้หลากหลายวิธีด้วยนะครับ ก็ ลองเอาไปปรับใช้กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เล่นเกมเรียกข้าว่าท่านอ๋องให้สนุกนะครับ ขอบคุณนะครับ